ก่อนนอน นิทานหลอน
นัดเป็นชายหนุ่มธรรมดา อายุ 30 ต้นๆ ทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ งานของเขาไม่ได้เร้าใจ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ชีวิตก็เช่นกัน เขาอาศัยอยู่ห้องเช่าขนาดเล็ก อยู่คนเดียวมาตลอดหลายปี ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเขาเริ่มฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนอยู่ไกลๆเสมอ มองไม่เห็นหน้า ใส่ชุดขาว ผมยาวแผ่ลงมาถึงแผ่นหลัง มีบางอย่างในตัวเธอที่ทำให้หัวใจของนัทรู้สึกแน่นคล้ายโดนบีบ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไม และฝันนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกือบทุกคืน
อีกแล้วเหรอ ฝันแบบเดิมอีกแล้ว ใครกัน เธอเป็นใคร ทำไมฉันถึงรู้สึกว่า เธอสำคัญกับฉันมากขนาดนี้
คืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับเหงื่อที่ไหลตามขมับ ทั้งที่อากาศไม่ได้ร้อนเลย เขามองรอบห้อง ทุกอย่างเงียบสงัด แต่จู่ๆก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมา กลิ่นที่ไม่เคยมีอยู่ในห้องนี้มาก่อน กลิ่นดอกไม้แห้ง กลิ่นที่ให้ความรู้สึกเศร้าแบบบอกไม่ถูก เขาเดินไปที่กระจกบนโต๊ะเครื่องแป้ง มีรอยนิ้วมือปรากฏอยู่ รอยใหม่ สดและชัดเจน
ใครเข้ามา หรือว่าฉันฝันอีกแล้ว หรือว่าจะเป็น
ในคืนนั้น เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆข้างหูของเขา ขณะที่เขากำลังจะหลับตา
Not.
เสียงใคร
ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเย็นวาบที่ไหลผ่านต้นคอของเขา เหมือนลมหายใจของใครสักคน เขาลุกขึ้น เปิดไฟทั้งห้อง ตรวจดูทุกซอกทุกมุม ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย นัดเริ่มแน่ใจแล้วว่า ฝันนั้นไม่ใช่แค่ความฝัน มันคือสัญญาณ สัญญาณจากใครบางคนที่อยู่ใกล้เขาเหลือเกิน แต่มองไม่เห็น เช้าวันรุ่งขึ้น นัดนั่งเหม่ออยู่บนโต๊ะทำงานนานเกินไป จนเพื่อนร่วมงานต้องเรียกถึงสองครั้ง เขายังนึกถึงผู้หญิงในฝันคนนั้น รอยยิ้มจางๆ ที่เขาเห็นในฝันเมื่อคืน เหมือนเศร้าแต่ใจดี เขาเริ่มพูดคนเดียว พูดกับอากาศ พูดกับบางอย่างที่เขาคิดว่าอาจอยู่รอบตัว
ถ้าเธอฟังอยู่ ฉันอยากรู้ชื่อเธอจัง จะได้เรียกถูก แต่ไม่เป็นไร ฉันจะตั้งชื่อให้ใหม่เองนะ ชื่ออะไรดีอ๋อเอาชื่อนี้ดีกว่า อนง ก็แล้วกัน ชื่อจากหนังที่ฉันเคยดู ผู้หญิงในเรื่องก็เงียบๆขี้อายเหมือนเธอเลย
หลังจากวันนั้น ความฝันของเขาเริ่มเปลี่ยน ผู้หญิงในฝันเริ่มหันหน้ามาทางเขา แม้ยังไม่เห็นใบหน้าชัด แต่เขารู้สึกว่า เธอ กำลังฟังอยู่ และบางครั้ง เหมือนเธอตอบกลับ
ขอบคุณที่ตั้งชื่อให้ฉัน
เธอคือใครกันแน่ เธอมาจากไหน แล้วทำไมฉันถึงฝันถึงเธอบ่อยขนาดนี้
ฉันอยู่กับเธอมานานแล้วนัด เงียบๆ อยู่มุมห้อง อยู่ในฝัน อยู่ในเงา
ในคืนนั้น ก่อนที่เขาจะตื่น เธอกระซิบอีกครั้ง พร้อมวางมือเย็นๆ ไว้บนอกของเขา
อย่ากลัวฉันเลย ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก
ฉันไม่กลัว แต่ฉันอยากรู้ เธออยู่ตรงไหนกันแน่
นัดตื่นขึ้นมา พร้อมกับกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆ วางอยู่บนโต๊ะ ทั้งที่เขาจำได้ว่า เมื่อคืนไม่ได้เขียนอะไรเลย ในกระดาษมีเพียงประโยคเดียว ตัวหนังสือหวัดหวัดบรรจงเขียนว่า เจอกันคืนนี้นะนัด หลังจากพบกระดาษโน้ตปริศนา นัดก็เริ่มแน่ใจแล้วว่า อนงไม่ได้มีอยู่แค่ในฝัน แต่เธออยู่ในชีวิตของเขาแล้วจริงๆ วันนั้นเขากลับห้องเร็วขึ้นกว่าปกติ ความรู้สึกเหมือนเด็กที่กำลังจะได้พบเพื่อนลึกลับที่เฝ้ารอเขาอยู่นาน เมื่อเปิดประตูเข้าห้อง เขาก็พบสิ่งหนึ่งที่แปลกไป ผ้าม่านเปิดออกเอง ทั้งที่เขาจำได้ว่าปิดไว้ก่อนออกไปทำงาน และมีแสงจันทร์ตกลงมากระทบพื้น พอดีกับเงาของใครคนหนึ่ง เงาของผู้หญิงที่กำลังนั่งพับเพียบอยู่ปลายเตียง
อนงใช่เธอไหม เธอหรือเปล่า
ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงความเงียบและเงาที่นั่งนิ่งราวกับรูปปั้น แต่นัดไม่รู้สึกกลัว กลับรู้สึกใจเต้นแรง แปลกประหลาดเหมือนคนที่กำลังจะได้พบใครที่คิดถึงมานาน เขาค่อยๆก้าวเข้าไปหาเงานั้น และในจังหวะที่เท้าเหยียบพื้นไม้อย่างเงียบที่สุด หญิงสาวเงานั้นก็เอ่ยขึ้นเบาๆ ด้วยเสียงที่แผ่วและนุ่ม ราวกับกลัวว่าการพูดดังจะทำให้เขาหายไป
ฉันอยู่ตรงนี้ ตลอดมา แค่อยู่เงียบๆข้างหลังเธอ
เธอคือใคร ทำไมถึงตามฉันมาตลอด ฉันฝันถึงเธอมาตลอดเลยนะ รู้ไหม
ฉันไม่มีใคร ไม่มีชื่อ ไม่มีความทรงจำ จนเธอตั้งชื่อให้ ตั้งแต่วันนั้นฉันเริ่มมีตัวตน
นัดนั่งลงตรงหน้าของเงานั้น แม้เขาจะยังไม่เห็นหน้าเธอชัดเจน แต่เสียงนั้นมีพลังบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกอุ่นใจ กลิ่นหอมของดอกไม้แห้งยังคงลอยอยู่ในอากาศ นั่นเป็นกลิ่นที่เขารู้ดีว่า ไม่ใช่กลิ่นที่คนเป็นสามารถรับรู้ได้
แล้วก่อนหน้านั้น เธอคือใคร เธอตายที่นี่หรอ
ฉันจำไม่ได้ แต่ฉันจำเธอได้ ฉันเห็นเธอครั้งแรกตอนที่เธอย้ายมาอยู่ห้องนี้ เธอนั่งดูหนังคนเดียว เปิดเสียงไม่ดัง เธอเงียบ เหงา และใจดี
คำว่า ใจดีทำให้ใจของนัดสั่นไหว เขาไม่คิดว่าใครจะมองเห็นในความเงียบของเขา และยิ่งไม่คิดว่าจะมีวิญญาณเงียบๆที่เฝ้ามองเขาอย่างเข้าใจแบบนี้
แสดงว่าเธอก็อยู่กับฉันมาตั้งแต่วันแรก วันที่ฉันย้ายเข้ามา
ใช่ แต่ฉันไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงตัว ฉันไม่ชอบให้ใครเห็น ไม่ชอบแม้กระทั่งแสง
นัดหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่แปลกไปสำหรับเขาเอง เพราะมันเป็นหัวเราะที่ออกมาจากหัวใจจริงๆ
<laughs> เธอเป็นผี introvert เหรอ
บางทีผีก็มีความขี้อายเหมือนคนเหมือนกัน
ทั้งห้องเงียบอีกครั้ง แต่ความเงียบคราวนี้ไม่อึดอัด มันเหมือนการนั่งอยู่กับคนที่เข้าใจคุณ ไม่ต้องพูดอะไรก็สื่อถึงกันได้ นัดหันไปมองกระจก และครั้งนี้ เงาของอนงปรากฏอยู่ข้างๆเขาอย่างชัดเจน เธอกำลังยิ้ม ยิ้มเศร้าๆ และอบอุ่นในเวลาเดียวกัน
อนง เธออยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆหรอ อยู่เงียบๆข้างกันแบบเนี้ย
ถ้าเธอไม่รำคาญ ฉันก็อยากอยู่แบบนี้ตลอดไป
นับจากคืนนั้น นัดเริ่มพูดกับอากาศในห้องมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาบ้า แต่เพราะเขารู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นจริงๆ บางวันเขาเล่าเรื่องในออฟฟิศให้ฟัง บางวันเขาเปิดหนังให้ดู แล้วพูดกับเธอ ราวกับเธอนั่งอยู่บนเบาะข้างๆ และเขารู้ว่าเธอฟัง รู้ว่าเธอยิ้ม แม้จะไม่เคยได้ยินเสียงตอบ หลังจากคืนนั้น ชีวิตของนัดเปลี่ยนไป เขาตื่นเช้าขึ้นทุกวันเสาร์ หุงข้าวเองด้วยความตั้งใจ ใส่บาตรหน้าปากซอย แล้วอุทิศบุญให้ชื่อหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก อนง เขาไม่รู้แน่ชัดว่าเธอจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ หรือเธอเป็นใครมาก่อน แต่เขารู้ว่า เธอคือบางอย่างที่ดีงามที่เงียบอยู่ข้างเขามานาน และการทำบุญให้ใครบางคนที่ไม่มีตัวตนในทะเบียนราษฎร์มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยในหัวใจของเขา
ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับอนง ให้เธอมีความสุข ไม่เหงา ไม่กลัว ถึงเธอจะไม่ไปเกิด ก็อยู่ตรงนี้กับฉันก็ได้
นัดพูดคำนี้ทุกเช้าเสาร์ และทุกครั้งที่พูดจบ ก็จะรู้สึกถึงสายลมอ่อนๆวูบหนึ่ง เหมือนมีใครมาแตะบ่าเบาๆ เหมือนเธอกำลังยิ้มให้เขาอยู่จริงๆ แต่โลกความเป็นจริงก็ไม่ได้หยุดตามใจใคร วันหนึ่ง มีเด็กฝึกงานสาวคนใหม่เข้ามาในแผนก ชื่อฝน ร่าเริง ยิ้มเก่ง และมักจะเข้ามาคุยกับนัดตลอด เพื่อนเพื่อนแซวกันว่า ฝนแอบชอบเขา เขายิ้มรับแต่ไม่เคยรู้สึกอะไร จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ฝนเดินมาส่งเขาถึงหน้าคอนโด พร้อมกับประโยคที่ทำให้หัวใจเขาเต้นช้าลงกระทันหัน
พี่นัทถ้าวันหนึ่งไม่มีใครอยู่ด้วย พี่จะลองเปิดใจให้ฝนได้ไหม
นัดไม่ได้ตอบอะไร เขาแค่ยิ้มแล้วเดินขึ้นห้อง เมื่อประตูห้องปิดลง เขาเงียบ และบรรยากาศในห้องเงียบอย่างผิดปกติ ไม่มีกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ ไม่มีเงา ไม่มีความรู้สึกเย็น ไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีอนง
อนง เธออยู่ไหม เมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ฉันก็แค่
ไม่มีคำตอบ กระจกสะอาดไม่มีเงาข้างเขาผ้าม่านนิ่ง ไม่มีลม ห้องทั้งห้องดูเหมือนจะว่างเปล่า และโล่งเกินไปอย่างน่ากลัว นัดนั่งลงกับพื้นห้อง พิงผนัง และพูดลอยๆไปในความมืด
เธองอนเหรอ เธอหายไปเพราะเด็กคนนั้นใช่ไหม ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ฉันไม่ได้คิดจะเปิดใจให้ใคร เพราะในใจฉันมีเธออยู่แล้ว
เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เขาลุกขึ้น เดินไปหิ้งพระ จุดธูปบูชา แล้วพูดกับไฟที่ไหวอยู่ตรงหน้า
ถ้าเธอได้ยิน กลับมานะ ฉันขอโทษ ถ้าฉันทำให้เธอรู้สึกไม่ดี ฉันแค่ไม่รู้ว่าผีจะน้อยใจได้ด้วย
เขานั่งหลับไปตรงนั้น และในความฝันเขาเห็นบึงน้ำในความมืด มีหญิงสาวยืนอยู่ริมบึง หันหลังให้เขาเหมือนทุกครั้งในอดีต แต่ครั้งนี้เธอสวมชุดขาวซีดที่เปื้อนน้ำตา
อนง อย่าหายไปเลย อยู่กับฉันต่อได้ไหม ไม่ว่าเธอจะเป็นอะไร เธอคือเพื่อน คือคนเดียวในโลกที่ฉันคุยด้วยแล้ว รู้สึกไม่โดดเดี่ยว
ฉันแค่น้อยใจ ไม่เคยมีใครเลือกฉัน ไม่เคยมีใครเห็นฉันเลยนอกจากเธอ ฉันกลัวว่าวันหนึ่งเธอจะลืมฉันไป เหมือนที่คนอื่นเคยลืมกันง่ายๆ
ฉันไม่ลืม แค่ได้ยินเสียงเธอ ฉันก็รู้สึกว่าบ้านมันอบอุ่นขึ้น ถ้าเธอกลับมา ฉันจะเปิดหนังเรื่องที่เธอชอบ จะหาดอกไม้แห้งมาวางไว้ข้างหมอน จะเงียบด้วยกัน เหงาด้วยกัน เพราะฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว
เธอหันหน้ากลับมา ใบหน้าของเธอขาวซีด แต่ดวงตานั้นสวยและเศร้าในแบบที่นัดไม่เคยเห็นจากใคร เธอยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดประโยคที่เขารอฟังมานาน
งั้นฉันจะไม่ไปไหน จะอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิม
นัดสะดุ้งตื่นจากฝัน หัวใจเต้นแรง เขามองไปรอบห้อง และที่มุมกระจก เงาของอนงปรากฏอีกครั้ง ผ้าม่านพลิ้วเบาๆ กลิ่นดอกไม้แห้งค่อยๆลอยกลับมา เธอกลับมาแล้ว และเขารู้ว่า เขาจะไม่มีวันปล่อยให้เธอหายไปอีก หลังจากคืนนั้นที่อนงกลับมา ชีวิตของนัทก็กลับมาเงียบสงบ เขายังคงตื่นเช้าในวันหยุด ตักบาตรด้วยรอยยิ้มเล็กๆ เขายังพูดกับอากาศในห้อง พูดกับผ้าม่าน พูดกับเงาในกระจกเหมือนเคย แต่สิ่งที่ต่างไปคือ ความเงียบในห้องมันอบอุ่นขึ้น เหมือนมีใครคนหนึ่งอยู่เสมอ และนัทก็รู้ว่าเธอฟังอยู่จริงๆ วันหนึ่ง เขาเดินผ่านร้านขายของเก่า และสะดุดตากับดอกไม้แห้งในแจกันใบเล็ก เขาซื้อมันกลับบ้าน วางไว้บนหัวเตียง กลิ่นหอมบางๆ เหมือนเดิม ลอยขึ้นมาอีกครั้ง เขายิ้มและพูดเบาๆ
อนง เธอชอบใช่ไหม ฉันจะวางไว้ตรงนี้เสมอ
คืนวันหนึ่ง ขณะเขาหลับตาในความมืด เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่คุ้นเคย อ่อนโยน และแผ่วเบา ราวลมหายใจสุดท้าย
นัดถึงเวลาของฉันแล้ว ต้องไปแล้วจริง ๆ
ไปไหน ไม่ไปได้ไหม ฉันยังอยากให้เธออยู่ตรงนี้
เธอทำให้ฉันมีตัวตน ให้ชื่อ ให้บ้าน ให้ความรู้สึกดีๆ ที่ฉันไม่เคยได้จากใครเลย แต่ตอนนี้ เธอทำบุญให้ฉันมามากพอแล้ว นัดฉันจะไม่ใช่เงาอีกต่อไป ขอบคุณนะ ขอบคุณจริง ๆ
นัดลืมตา และในความมืดนั้น เขาเห็นเงาของเธอ ยืนอยู่เต็มตัวตรงปลายเตียง ใบหน้าเธอชัดเจน รอยยิ้มเศร้า รอยน้ำตา และแววตาอบอุ่น
เธอจะไปจริงๆหรอ จะไปแล้วจริงๆ ใช่ไหม โชคดีนะอนง เอาไว้เรามาเจอกันใหม่นะ
ฉันสัญญานัด เราต้องได้เจอกันอีก ถ้าเราเคยมีบุญกันจริง ๆ วันหนึ่งเราจะได้พบกันอีก ในวันที่ฉันไม่ใช่ผีอีกต่อไป
แสงจันทร์สาดเข้ามาในห้อง เงาของเธอจางลงแล้วหายไปอย่างช้าๆ เหมือนสายลมเงียบที่ผ่านไป วันต่อมา ดอกไม้แห้งบนหัวเตียงหล่นลงมาเฉยๆ แหลกละเอียดเป็นผง กลิ่นหอมอ่อนจางหายไป ไม่มีวันกลับมาอีก นัดเงียบไปนานหลายวัน เขาไม่พูดกับเงา ไม่เปิดหนัง ไม่แม้แต่จะเปิดผ้าม่าน จนกระทั่งเดือนหนึ่งผ่านไป ในเช้าวันอาทิตย์ที่เขาตื่นขึ้นมาและตัดสินใจว่า เขาจะลองออกไปข้างนอกอีกครั้ง ไปตลาด ไปเดินสวน ไปใช้ชีวิต เขาเดินยังวัดเดิมที่เคยไปทำบุญ และที่หน้าประตูวัดมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยกของใส่บาตรพอดี ผมยาวประบ่าใส่ชุดขาวเรียบ มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า รอยยิ้มที่นัดรู้สึกว่าเขาเคยเห็นและไม่เคยลืม เธอหันมาทางเขา สบตาแล้วยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ
ได้เจอกันสักทีนะ รอฉันนานไหมนัด
นัดยืนนิ่ง หัวใจเต้นช้าลง และแววตาของหญิงสาวคนนั้น ก็เหมือนกับดวงตาคู่นั้นในฝันของเขา เขาไม่รู้ว่าคำตอบที่แท้จริงคืออะไร แต่เขายิ้มกลับและพูดเพียงประโยคเดียว
อนง